นี่น่าจะเป็น part ที่สองแล้วที่เราเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของเราที่เราได้ร่วมมือกับ เอ็ม ซี เสกสินเว้ยแต่ทุกคนเชื่อไหมว่ายิ่งความเจริญเนี่ยอย่างเช่นผมใช่ไหมผมไปอยู่ที่ไหนเนี่ยความเจริญมันจะไปอยู่ที่นั่นคือเอาตามตรงไหมผมเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ยังไม่นานเลยครับใช่ครับผมแทบจะยังไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าผมไปฟาร์มไดโนเสาร์อยู่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ดูครับนี่คือความเจริญที่เข้ามาอยู่แถวบ้านกูเอง <laughs> โอ้ยพวกมึงสร้างอะไรกันเนี่ยคือดูแล้วดูสภาพบ้านเราเนี่ยคือบ้านกูยังไม่ได้สร้างอะไรเลยแล้วพวกมึงมึงดูดิดูมันสร้างดิคือแบบหัวฟ็อกซี่มาแล้วโอ้ยมีบ้านแบบอยู่ในน้ำเอออันนี้ปลานี่ไม่ต้องงงนะว่ามาแต่ไหนน้องๆให้มามีเบ็ดซ่อมแซมมีโอ้โหคือแบบกระหน่ำ summer sale มากแล้วของแล้วเดี๋ยวดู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  ของแบบ diamond น้องๆหามาให้คือแบบกูไม่ต้องเล่นก็ได้ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันในเซิร์ฟเวอร์ดีกว่านะครับว่าอ่าเขาเล่นอะไรกันบ้างในเซิร์ฟเราณตอนนี้นะไปเดี๋ยวเราทับ spawn กันดีกว่าอืม เอ็ม ซี หก X VVF Wave Kung คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าผมเติมเซิร์ฟเวอร์นี้ไปเงินไม่ได้เข้าผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าผมเติมเซิร์ฟนี้คุณอย่าคิดว่าเอ้ยคุณขี้โกงว่ะคุณเติมไปเงินก็เข้าคุณอยู่ดีไม่ไม่เงินจะไปเป็นกองกลางให้กับทางเซิร์ฟเวอร์ครับไม่ได้เข้ากูครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่าอันดับแรกก็ texture เนาะ texture pack ใส่เข้ามาแล้วมีช่วงเทศกาลของฮาโลวีนนะครับแต่ตอนนี้กิจกรรมยังไม่มาเนาะและตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งโอ้โห on อยู่ยี่สิบกว่าคนให้ตายเถอะมึงไม่หลับไม่นอนกันวะเออมึงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นกันก็ได้รอกูด้วยกูต้องไปทำทั้งไดโนเสาร์นี่กูยังต้องเล่นเซิร์ฟเวอร์แล้วดูเด็กแต่ละคนคือมันฟาร์มโหดมากมันฟาร์มน่ากลัวมากอยากรู้ไหมว่ามันเล่นไปถึงไหนกันแล้วเดี๋ยวผมให้ดูครับเราจะเข้าไปที่ เอ เอช มึงมีอันนี้แล้วอ่ะมึงมีแบบแอปเปิลทองมีกุญแจขายด้วยครับหมื่นห้าต่อดอกอันนี้อะไรโอ้โชคดียังมีไม่เยอะมีอันนี้น่าเป็น skin หรือเปล่าเออโอ้ว้าวแล้วก็มีระบบสร้าง clan แต่หลายคนถามผมเข้ามาพี่เวฟครับทำไมขุดดินแล้วมันได้ diamond มันเป็น skill ครับน้องคือ skill เนี่ยเห็นไหมมันจะมีปลดล็อกหนึ่งปลดล็อกสองปลดล็อกสามก็คือถ้าเราทำอะไรอะไรไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีการปลดล็อก skill อย่างเช่นเวลาเราขุดขุดดินถ้าเราขุดเยอะๆ skill เราก็จะได้ยิ่งแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วมันก็จะมีความสามารถของมันไปเรื่อยๆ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 และมันอาจจะมีแบบขุดดินแล้วได้ diamond อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีครับเป็น skill อย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่าเนาะนี่แหล่งข้อมูล skill เห็นไหมมันจะบอกเลยว่าทุบบล็อกอะไรแล้วได้ skill ได้ อี พี เท่าไหร่อะไรแบบนี้มันจะมีบอกนะครับก็ลองดูใช่ลองไปแปลดูภาษาอังกฤษอ่ะใช้สมองหน่อยน้องใช้สมองหน่อยแต่ตอนนี้กูอยากจะรู้ว่าข้างบ้านกูมันสร้างอะไรกันนักหนาไปไปทับ home ไปดูดิ ไหนดูดิดูดิใช่อ่ะ โคตรอลังการ <laughs> โคตรอลังการเลยชิบหายโอ้โหแต่ละอย่างเลยนี่กูจะเล่นตามพวกมันทันปะเนี่ยไอ้ตายเถอะเดี๋ยวดูดิดูดิโอ้โหนี่มี ตุ๊กตาฟ็อกซี่ด้วยเดี๋ยวนะมันมันดูมืดๆวะอ๋อลืมปรับแสงสว่างกูว่าอยู่แต่มันดูมืดจังอุ้ยแล้วแบบสร้างเป็นอาณาจักรเลยมีใครบ้างวะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นโซนทุบได้อ่าเป็นโซนทุบได้เอ้ยมีน้องเขาสร้างอะไรกันอะ เชี่ยนี่แหละฮะเมื่อกูไปอยู่ที่ไหนความเจริญก็จะอยู่นั่น <laughs> มึงเล่นแบบไม่รอเลยอ่ะนั่นอะไรวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูสำรวจทีละอย่างก่อนอันนี้ได้เป็นแปลงอ้อยเออน้องๆครับน้องๆเออเอางี้ไหมเอางี้ไหมใครนะครับผมคือคือเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปที่ spawn กันก่อนเราไปที่ spawn กันก่อน ผมจะมาที่ spawn นะครับแล้วก็อ่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไร quest ใช่ครับ quest เออเอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ภารกิจอ๋ออันนี้เป็นภารกิจอ๋อ นี่ไงภารกิจแต่ละอย่างเหรอ คือแล้วมันทำไงอ่ะกูยิ่งโง่ๆอยู่โอเคช่างมันมันจะมี quest อยู่ quest หนึ่งที่ผมอยากจะได้มากตอนนี้เดี๋ยวไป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 ดูดูอ่ะคือการที่เราจะเล่นน่ะคือเราจะต้องแบบเข้าใจว่าเข้าใจอารมณ์ว่าคือการที่เราจะเล่นน่ะเราต้องแบบเนี่ยผมอยากได้อันเนี้ยแต่อันเนี้ยฟาร์มโคตรยากเออใครที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ก็ ถ้าใจดีก็ฟาร์มให้หน่อยแล้วกัน <laughs> ถ้าใจดีก็ฟาร์มให้หน่อยแล้วกันนี่มันมีไอ้ไอ้นี่ไอทีบีอ่าเด็กเด็กใน Discord มันมาช่วยผมฟาร์มเว้ยคือของแต่ละอย่างนี่มันนั่นแหละเป็นคนหาให้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าคือมันบอกพี่พี่ไม่มีเวลาเล่นเดี๋ยวผมเล่นให้เออเดี๋ยวมันเล่นช่วยมันก็บอกอย่างนี้ผมก็บอกเออมึงลองไปเล่นช่วยกูหน่อยเว้ยกูไปเนี่ยดูเนี่ยมันเตรียมของไว้ให้ผมนะเว้ยเนี่ยดูดิมันเตรียมของไว้ให้ผมเยอะมากมีดาบมี pickaxe โอ้โหมีแบบชื่ออันนี้ผมไม่ได้เสกนะครับน้องๆเตรียมไว้ให้ดูดิมันมันเลี้ยงหมาด้วยอันนี้ใส่เข้าไป จึ๊บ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 นี่ไม่ต้องเล่นเองมีเด็กฟาร์มให้ <laughs> โอเคแต่ว่า อี พี นี้ผมไม่อ่ะเอ้ย อันเอาให้มันไม่ระเบิด อ่าปลอดภัยปลอดภัย อี พี นี้ครับผมอยากจะหาของสร้างบ้านแต่ผมเนี่ยอยากจะได้อุปกรณ์ดีๆสักชิ้นหนึ่งผมก็เลยอยากจะเติมเซิร์ฟเวอร์ครับผมใช่ครับสิ่งที่ผมอยากจะได้คือในกล่องนี้ผมอยากจะได้อันนี้แหละเอออย่างน้อยมันประสิทธิภาพหกอยากได้ของพวกนี้คืออะไรก็ได้เว้ยซึ่งโอกาสในการออกเนี่ยคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าซึ่ง กุญแจเนี่ยมันราคาอยู่ที่ สิบ point สิบ point นี่น่าจะเทียบเทียบเท่ากับสิบ บาทผมก็เลยคิดว่าจะเข้าไปเติมเซิร์ฟเวอร์กันอ่า ลองรอเติมเซิร์ฟเวอร์เลยแต่ผมต้องไปหาของก่อนมาเติม เพราะ <laughs> ฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปอยู่ที่หน้าเออเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าเว็บไซต์ดีกว่าเพื่อที่เราจะได้เติมกันใช่อันนี้ย้ำนะแอดมินไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือว่าทุกคนไม่ได้ผมเติมผมเองเงินส่วนตัวกูด้วยนะครับโอเคไป หาเติมเกมดีกว่ากูมาแล้วโอ้ นี่แหละเว็บไซต์ของ เอ็ม ซี เสกสินเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เลยเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยเลื่อนลงมามันจะเขียนอยู่ว่า VVF Wave Kung Server ให้เราคลิกเข้าไปเลยพอเรามาถึงหน้านี้นะอันนี้ผมไม่ได้จะมาทำเตรียมแบบว่าเติมโชว์เด็กๆนะกูจะเติมของกูจริงๆนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกมาเรามาอ่านี่ดีกว่าครับเราจะต้องเติมเงินเข้าไปก่อนอันดับแรกอ่ะเขาจะมีสองระบบเนาะจะเป็นเติมด้วยอ่า TrueMoney แล้วก็อันนี้มีสองอันที่เติมได้อันนี้อ้าวทำไมอันนี้เติมไม่ได้วะอ๋อเติมได้เติมได้เติมได้เน็ตกูกากรอแป๊บนึงนี่อันนี้ครับเติมบัตรห้าสิบเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบ point บัตร นี่ก็ว่ากันไปนะครับราคาก็แตกต่างไปซึ่งผมว่าไปเติมแบบอ่า TrueMoney แบบนี้ดีกว่านี่แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมเติมไม่ได้วะแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมเติมไม่ได้วะหรือว่ามันอันเนี้ยผมทำไม่เป็นอ่ะไอ้ wallet อ่างเปาอ่ะแต่ว่าบัตร True Money นี่ผมพอจะไปหาซื้อมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไปซื้อบัตร True ก่อนดูซิว่าเราจะได้เติมเท่าไหร่กันมาผมได้มาแล้วบัตรเติมเกมอ่ะลองกรอกเข้าไปครับอันนี้เอาไปเติมเอาไปเติมได้นะครับเอาไปเติมได้เพราะกูเติมแล้วครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเติมเข้าไปก่อนรอสักครู่สามร้อยเราเติมไปสามร้อยนะดูซิว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ point นะครับในในเว็บไซต์อันนี้ผมไม่รู้เลยนะผมไม่รู้เลยคือกูไม่ได้นัดกับเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ด้วยใช่กูรอเติมเองเว้ยแล้วก็หลายๆคนชอบถามปัญหาพี่เวฟเข้ามาเยอะมากนะครับผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นอาการ lag อาการหลุดหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยคุณก็ลองติดต่อไปได้ที่แฟนเพจของ เอ็ม ซี เสกสินโดยตรงได้เลยนะครับโอเคยศได้ได้เก้าร้อย cash อ้าวเก้าร้อย cash กูซื้อนี่เลยได้ไหมอันนี้ point อ่ะเรากดสั่งซื้อดิอ่านี่ไงจำนวนการสั่งซื้อเชี่ยอันนี้ต้องใช้เท่าไหร่อ่ะห้าสิบ point มันคือเท่าไหร่อ่ะซื้อให้คนอื่นไม่สิซื้อให้ตัวเองสิลองกดดิชำระเงินเรียบร้อยอ๋อนี่ไงลดไปแล้วนี่ลดไปแล้ว โอเคครับงั้นกูซื้อหมดเลยเราจะสั่งซื้อไปอีกประมาณสิบเจ็ดอันนี่ครับเรียบร้อยเหลือสามร้อยห้าสิบเราก็จะซื้อไปอีกครับเจ็ดอันกดสั่งซื้อไปเลยจ้าหมด cash แล้วเข้าไปดูในเกมดีกว่าว่าเราได้เท่าไหร่มาเข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับตอนนี้ก็โอ้โห <laughs> เชี่ยนี่ point หรืออะไรครับเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันเยอะโพดโพว่าตอนนี้เราน่าจะมี point เยอะแล้วนะครับผมจะลองกดอ่าเฮ้ยเดี๋ยว เราอุ้ยนี่ไงเราซื้อได้เรื่อยๆเลยอ่าเราสามารถซื้อได้เก้าสิบดอกป่ะใช่ป่ะหรือว่าไม่ถึงวะเก้าสิบดอกป่ะเออเดี๋ยวลองลองลองคลิกไปก่อนโอ้กูรู้สึกกดจนเมื่อยแล้วอ่ะมากูได้มายี่สิบดอกครับเดี๋ยวเราจะลองคลิกเข้าไปดูตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเป็น item หนึ่งที่ผมอยากจะได้โคตรอันนี้อยากได้ไหมอยากได้ครับแต่มันร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบ point ครับอ่ะลองหนึ่งดอกแล้วกันอ่ะเราเปิดเลย ขอลอง ขอ pickaxe เออได้อย่าเกลือเลยปุ๊บ pickaxe เลยไปแล้วโอ้ยอย่ากูขอลองกูขอลองกูขอลอง โอ้โหเกลือจะ อะไรอ่ะรับมาแล้วโปรดติดต่อแอดมินเพื่อใช้งาน เฮียก็กระจอกเลยใช่ไหมกูกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านมาไม่ต้องงงนะครับกูกลับมาทำไมกูกลับมาเก็บของเพราะอะไรอย่างนั้นเหรอเพราะว่าผมจะเปิดแบบรัวๆยังไงล่ะ <laughs> กลับไปแล้วเชื่อมามึงมึงมึงเจอกูไอ้พวกเด็กในเซิร์ฟเวอร์นะไอ้พวกที่เล่นไปก่อนกูนะมึงเจอกูเดี๋ยวกูจะเปิดเลยสามสิบ สามสิบดอกรัวๆเว้ยรัวๆถ้าเกิดว่าได้ของซ้ำมาผมจะแจกเด็กในแก๊งผมเว้ยเออมา สามสิบดอกครับ อูดอกแรก ควันควันวายวายวายเฮ้ยเสื้อเสื้อ อืมดีอยู่ อืมดีอยู่ อืมดีอยู่โอ้โหตู้นี้รู้สึกไม่เกลือว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า พลั่วเหรอพลั่วพลั่วอยากได้ pickaxe อะ ได้อะไรอ่ะอ๋อได้ netherite ซ้ำ โอ้ย ไอ้มาเลย <laughs> โอ้ก็ถูกเลยมาดิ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  ค้างไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์ค้างเพราะกูนี่แหละอู้ อุ้ย อู้แอปเปิลทองอุ้ยมาครับมาครับสุ่มเรื่อยๆครับสุ่มเรื่อยๆครับ สุ่มเรื่อยๆครับมาครับมาเรียบร้อยเป็นไงล่ะได้ขวานมาสามอันได้ pickaxe มาหนึ่งอันอันนี้น่าเป็นพลั่วนะ <laughs> กลับบ้านเลยใช่ไหมแบ่งหน่อยพี่เฮียไม่มีคนพิมพ์ในเซิร์ฟเวอร์ <laughs> มึงจะให้กูแบ่งแหละนี่สามร้อยนะนี่กูกูต้องเอาเงินเข้าเซิร์ฟเวอร์สามร้อยอ่ะมึงรู้ไหมว่ากูจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เข้าไปอุ้ย อันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้ใส่นี่เหรอไม่ใช่อันนี้ใส่ไหนอ่ะอันนี้พิมพ์ hat เข้าหัวหรือเปล่า H A T อ่าอ๋อมีธาตุไฟอ๋อป้องกันนี่เหรออ่ะลองพิมพ์นะอ่าอุ้ย <laughs> อุ้ยตัวกูกลายเป็นขวดน้ำไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 อยากได้เนี่ยอยากได้ไส้กรอกโอ้ไส้กรอกไม่เท่เลยอ่ะเอานี้ดิทำไมตัวมันดูไม่สมส่วนกับไอ้หมวกเลยไหมเอ้ยแล้วตัวกูกลายเป็นเบอร์เกอร์ครึ่งเดียวเพื่ออะไรวะเนี่ยอ่ะขวดน้ำนี่แหละกูว่าเข้าสุดแล้วแล้วก็เสื้อครับใส่ไปแล้วเรียบร้อยเก็บเลยครับเก็บเลยไอ้พวกเด็กนะ ไอ้ทีวีไอ้ยูโน่ต่างๆไอ้พวกที่เล่นกับกูตอนประจำอ่ะมึงเข้ามาเอาเลยกูแบ่งให้ กูแบ่งให้เลยขวาน <laughs> อันนี้พ่อพรั่วแล้วใช่ไหมอ่ะพรั่วพรั่วพรั่ว pickaxe มีครับขวานมีโอ้ ลองขุดดิ ใช่อ่ะ ใช่อ่ะแต่กูอยากได้ดาบนะเอาจริงเอออยากคือผมอยากจะได้ดาบอ่ะแป๊บนึงกับ spawn ดิคือข้อดีของดาบเลย ไอ้นี่ชื่อคุ้นๆว่ะ คุ้นๆนะชื่อมึงอ่ะอ้าวพี่ชาย สอด สอดรู้สอดเห็นกับน้ำมืออ่ะฮะไอ้ไอ้คนชื่อปลื้มเนี่ยเอ๋เขามาส่องเซิร์ฟกู เว้มึงนะตอนชวนไม่ทำตอนนี้เขามาส่องเซิร์ฟกู อามาเรามาดูดีกว่าว่าดาบมีอะไรนะครับดาบเนี่ยเขามีอัคนีพิฆาตเว้ยผมอยากได้มากอ่ะ ลองไหมอยากจะเอาดาบอีกสักเอาจัดมาอีกสักสิบดอกได้ไหมผมว่าห้าพอ ห้าดอกดาบน่าจะมา ปึ๊บโอ้โหไม่มาว่ะ ปึ๊บโอ้โหพลั่วอีกแล้ว อะไรอ่ะโอ้เกลือ อุ้ยรองเท้า โอ้โหเชี่ยเจ็บจี๊ด เจ็บนี้ลดปูอัดไอเชี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับกว่าจะได้ เอากูลองอันนี้อีกสักดอกได้ไป ฮึบ ได้แหละอยู่กับกูได้เนี้ย เชี่ยนี่กูอยากได้ว่ะ มาผมจะลองกดเอา point มาทั้งหมดเลยแล้วกันมาเดี๋ยวเราจะดูนะครับว่าผมจะได้อีกสักกี่ดอกผมต้องการดาบมากๆมายี่สิบห้าดอกอันนี้ยังไม่หมดนะแต่กูจะลองดูดิ มึงจะมาหรือเปล่าดาบกูรัวๆเลย pickaxe มาครับกางเกงมาครับธนูธนูธนู มีไม่จำกัดปะไม่จำกัดไม่จำกัดไอเชี่ยไม่มีปะเอ้ยมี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 ฮ่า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  ดาบลูกดาบขอแค่ดาบเว้ยจะไปฟาร์มเนื้อซอมบี้ ขอดาบหน่อยอู้อะไรก็ไม่รู้อุ้ยเบอร์เกอร์เฮ้ย อยู่ได้ดาบว่ะมาเลยเถอะเกมนี้มันมีมันมีอยู่จริงป่ะไอ้เหี้ย ฮะมันมีอยู่จริงป่ะเนี่ย <laughs> ดาบไม่มาเลยไอ้เหี้ยสามร้อยกูกูแค่อยากได้ดาบกูผิดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มาเลย โอเคเดี๋ยวดูที่หมดยังยังไม่หมดอันนี้ได้อีกกี่ดอกวะ อุ้ยได้เรื่อยๆเลยว่ะอุ้ย อุ้ยเวฟ เวฟเวฟแลก point มาเท่าไหร่เวฟเวฟกดได้เรื่อยๆอ่ะหรือว่าแอดมิน add add point ไว้ให้กูวะไอ้เหี้ย มันเช็ค point ตัวเองได้ไหมทำไมกูรวยจัง เดี๋ยว เดี๋ยว กูมี point เท่าไหร่เนี่ยแล้วทำไมกูกดมาเป็นพัน point แล้วกูยังไม่หายอีกอ่ะเฮ้ยโธ่ แอดมินเขาน่าจะ add point ให้หรือเปล่า <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเอ้านี่นี่กูมี point กับเขาด้วยเหรอเนี่ยมากูลองกดเล่นดูครับโอ้ยได้นกอะไรอ่ะ อ๋อ เราได้นกหัวนกมาเหรอมากูสุ่มใหม่ มีไหมมีอะไรดีโอ้โหเกลือ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ ดาบมือเดี๋ยวดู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  ดา เชี่ยอะไร อ๋อเบ็ดตกปลาเชี่ย กูก็ตกใจว่าดาบ อ่าได้ขวานมาพอแล้ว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 เดี๋ยวมันจะดูโกงไปจะเติมสามร้อยกูมี point ซะเยอะเลยไอชิบหายโอเค โอ้กูว่าอยู่ทำไมกูรวยจังวะเชื่อไหมของกูเยอะกูไม่ให้แล้วไอ้เหี้ยกูงกเว้ย กูก็เว้ยอ่ะกูก็เว้ยเออเดี๋ยวกูมันไม่มีดาบอ่ะเนาะรู้เสียดายอ่ะเสียดายตรงนี้เราไม่มีดาบนี่แหละจริงแต่อย่างน้อยก็ได้ธนูมานะครับแต่ไม่มีลูกประเด็นคือไม่มีลูกอ่ะกูมาแล้วมันมันเช็คมันเช็ค cash ตัวเองยังไงวะกูอยากจะรู้อ่ะกูอยากจะรู้วิธีการเช็ค เช็ค cash ตัวเองอ่ะไอ้เหี้ยหรือว่ามันอันนี้วะมันคูณเหรอ เอ๊ะกูสงสัยมาเนี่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 ย นี่ครับเมนูห้าร้อย point อ่ะซื้อไม่ได้อ๋อ ซื้อไม่ได้สองร้อยไม่ได้แล้ว อ๋อผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการคูณของ cash เราหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองซื้อใหม่ดิ ตึงตึงตึงอ๋อนี่ไงหมดแล้ว อ๋ออย่าบอกนะว่าที่ผมซื้อไปคือมันได้เยอะมากอะโปรโมชั่นเดือนตุลา สามจุดห้า อย่าพลาดมีเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นเหรอเชี่ยโอ้คือสามร้อยกูได้ขนาดนี้เลยเหรอ เจ๊งเงี้ยเซิร์ฟอะเจ๊งอะเจ๊ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู ห้าจุดห้า โอ้มาอ่าเฮดทีครับอ่าหัวมังกรหัวมังกรว่ะ อ่าอันสุดท้ายครับอันสุดท้าย ดาบไปลูกขอแค่ดาบไม่ขออะไรอย่างอื่นเลยดาบขอดาบมาแล้วจบจบทุกอย่าง เกลืออยู่ล่ำไรเฮีย ฟับอ่าเกลือเฮีย อ่าไปการันตีอ่าไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้มีอะไรอ่ะโอ้โหลุยมาซื้อยศดีกว่าไอ้เวนเวฟ โอ้คุณลุยมาซื้อยศดีกว่าอันนี้มีคำสั่งยศด้วยนะครับว่ายศแต่ละยศเนี่ยทำอะไรได้บ้างก็มาลองดูเอาเอาเองเอ้ยอะไรวะนะมาอย่างนั้นกูก็ได้เบ็ดมามะเอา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 กูจะเอาอะไรสู้มันดิ กูตีไม่โดนขวานเหรอมีประสิทธิภาพ <laughs> ไม่มี damage มีทุกอย่างไอ้เหี้ยกูยกยกเว้น damage ที่ดีกูอะ นี่อ่ะนี่ไงน้องนี่ไงน้องแหมตัวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลูกธนู ลองเลยกูลองของใหม่เลย ไม่โดนเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ อย่างแม่นน่ะไอเวฟก็โพดโพ ไอเวฟมันก็โพดโพเหมือนกันนะนี่อ่ะนี่เฮ้ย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 ไม่เอาตกใจลูกธนูทะลุได้ โอ้โหไอเวฟมันก็โพดโพเกินน่ะมาเดี๋ยวเรามาลองดูดูว่าถ้าเกิดว่าผมทุบหินอะไรพวกนี้มันจะได้อ่า อี เอ็กซ์ พี เปล่าสังเกตข้างบนไว้ทุกคนเห็นปะ อี เอ็กซ์ พี skill ไหลเลยครับแป๊บหนึ่งเคลียร์อะไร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 ไอ้โง่ฟืบ ฟืบฟืบเอาขุดรัวๆไปขุดรัวๆอืมเห็นปะ อี เอ็กซ์ พี ได้ครับผมอ่าโอเคนี่ก็น่าจะอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวพี่เวฟคิดว่าผมจะไปเตรียมอุปกรณ์ในการสร้างบ้านเอาไว้ดีกว่าว่ะเอออยากจะหาอุปกรณ์ไว้สร้างบ้าน ทำบ้านออกมาดูแบบสวยๆใช่แล้วก็ต้องไปเติมบอล protect แกไอ้เหี้ยมึงดูบ้านพวกนี้ดิเบลเลอร์ กูต้องกูต้องหา protect อะแล้วก็ต้องหาพื้นที่ในการสร้างบ้านดีๆกว่านี้เออกูต้องหา protect แล้วแหละตอนนี้เพราะว่าดูจนจนเดี๋ยวเราจะเล่นตามเด็กๆเขาไม่ทันเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเติมเอาของเทพมาใช้ไม่งั้นกูตามเนี่ยดูดินี่ขนาดผมไม่ได้เล่นแค่แป๊บเดียวด้วยนี่ถ้าเกิดว่ากูไม่ได้เล่นสักอาทิตย์หนึ่งนี่มึงจะโผล่กันไปเท่าไหร่วะโอเคไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมไปแล้วใครอยากเล่นก็ ไอ พี อยู่ข้างล่างนะ แต่อย่าเล่นเลยฮะมีแต่สัตว์ประหลาดในชิบหายในเซิร์ฟเนี่ยมันมันฟาร์มกันเร็วจริงมันฟาร์มกันเร็วมากแต่ละคนน่ากลัวชิบหาย